สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะนำลาวพัฒนาครับ งวดประจำวันที่ 7 วันศุกร์ครับ วันศุกร์วันที่ 7 เดือน 3 ปี 68 ก็จะมาเริ่มคำนวณจากสูตร 1 สูตรนี้ก่อนครับ ลาวพัฒนาร้อยมาลัยสูตร 1 สูตรนี้ครับ งวดที่ผ่านมานี่ สูตรนี้นี่ฝั่งนี้ก็เข้าครับ 21 ตรงนี้ก็มี 21 แล้วก็ 3 ตัวข้างๆก็มี 60 ตรงนี้ก็ 2112 อยู่นี่แค่นี้ครับสำหรับสูตรนี้ สูตรนี้แหละครับที่ผมจะนำไป จับชุด 2 ตัวล่าง ที่งวดที่ผ่านมานั้นก็เข้าไปที่ 21 ตรงนี้ แต่ว่ามันจะต้องคำนวณสูตรนี้ก่อนครับ แล้วก็ถึงจะไปคำนวณ ชุด 2 ตัวล่างครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมาล่างไปหมดแล้ว กลายเป็นเข้าล่างอย่างเดียวครับตอนนี้ บนหรือล่างก็ ขอให้เข้าทุกงวดก็ พอใจแล้วครับ สำหรับลาวพัฒนา ก็เดี๋ยวเปลี่ยนกระดาษครับ เพราะว่าสูตรนี้ เต็มกระดาษแล้วครับ เรามาจะคำนวณใหม่ครับ สำหรับสูตรนี้ก็จะใช้เลข 3 ตัวบนก่อนครับเป็นตัวคำนวณก่อน จะใช้ตัวนี้ก่อนครับมาตั้งแถวหน้าแล้วก็ตามด้วย 662 แถวหลังจะเริ่มจาก 160 ก่อนครับ แล้วก็ตามด้วย 662 สูตรนี้เราจะจับตัวนี้ก่อนครับ จะเอาเลขข้ามเลขก่อน คือเรียงแบบนี้เสร็จแล้วก็จะเอาเลขข้ามเลข ก็จะเริ่มจาก 106 ก่อนครับ นี่ครับข้ามตัวเลข 106 แล้วก็ตามด้วย 662 แล้วทีนี้ก็เอา 3 ตัวนี่ครับข้างหน้า บวกกันก่อน ตรงนี้จะได้ 16 ตรงนี้ก็จะได้ 28 ทีนี้ก็รวมกันครับ 16 ได้ 7 28 ได้ 0 70 ได้ 7 งวดนี้ได้ 7 กับ 8 ครับ ดูงวดที่ผ่านมาที่มันออก2112ดูครับเลขมันเบิ้ลแบบนี้ สูตรนี้นี่เลขเด่นนี่มาข้างล่างตลอดครับ2ก็ออก21 9กับ0ก็มา04 2กับ3ก็มา24งวดนี้ได้7ครับ7น่าจะมาหลัก10ล่างครับงวดนี้7กับ8 2ตัวเดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูอีกทีว่าสูตรนั้นจะได้เลขอะไร ก็ได้7เราก็จะเอา7มาตั้งตรงนี้ครับ7นับเพิ่มมา2ก็จะเป็น9แล้วก็0แล้วก็3 4แล้วก็6นี่สูตรนี้จะเป็นแบบนี้ครับ นี่คือเลข6ตัว งวดที่ผ่านมานั้นตรงนี้ก็เข้า2ตัวล่างไป21ฝั่งนี้มี6มี3มี0ก็เข้าไป60ก็เอา2ตัวเนี่ยครับบวกกันลงมาอีกทีหนึ่ง ตรงนี้จะได้6ได้3ได้เลขตัวเดิมครับ630ตรงกลางนี่ได้เลขคนละตัวนะครับ แต่ว่าบวกกันแล้วได้6 6 3 0เหมือนเดิมครับนี่ครับ อันนี้2 4 5 8 9 9 1ตรงนี้ได้อะไรครับ7 9 0 3 4 6แต่รวมกันแล้ว ตรงนี้ได้6 3 0เหมือนเดิมครับ และทีนี้ก็จะเอาไอ้เลข แถวหน้านี่บวกกันก่อนครับ อย่างงวดที่ผ่านมานั่น259ก็จะได้74ตรงนี้ ตรงนี้482 481ก็จะได้29แล้วก็นับรวมกันไปแบบนี้อีกทีหนึ่งครับ จะได้ฝั่งนี้อีกชุดหนึ่ง จะได้74ก็ได้เลขเดิมอีกครับ74ตรงนี้ก็ได้29ได้เลขตัวเดิมครับ คำนวณแล้วคนตัวเลขคนละตัวเลขแต่ว่ารวมกันแล้วได้เลขตัวเดิมครับ ก็ได้66เหมือนเดิม74 29 66ก็จะได้1ได้1ได้2แถวตรงนี้ก็จะได้1 1 2เหมือนเดิมครับตรงนี้ก็จะได้2 1แล้วก็นับเพิ่มมาอีกแต้มก็จะเป็น2 เลขคนละชุดครับแต่ว่า นี่ครับ ตรงนี้ได้2เราเริ่มต้นที่2งวดนี้ได้7เริ่มต้นที่7แต่กลับมาได้เลขตัวเดิมครับ ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ เลขอาจจะออกตัวเดิมก็ได้อาจจะเป็นตัวกลับ7/3/68 นี่ครับสำหรับ ลาวพัฒนาสูตรร้อยมาลัย สูตรหนึ่ง คือร้อยมาลัยแบบนี้ครับ ต่อไปเราก็จะเอาเลขนี้แหละครับมาคำนวณต่อ เป็นสูตรนี้ เพราะเราลงท้ายด้วยเลข7ก็คือตัวนี้ วันนี้เด่น7กับ8ครับ เราลงท้ายด้วยเลข7เราก็เอา7มาตั้งตรงนี้ครับ งวดที่แล้วลงท้ายด้วยเลข2ก็เลข2มาตั้งตรงนี้เหมือนเดิมครับ อันนี้2งวดนี้ได้7 7 8 9 0นี่ครับข้างบนนี่จะ เดินหน้าแบบนี้แล้วก็เริ่มจากข้างหน้า อย่างเดียวครับจะไม่วนกลับ7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8สูตรแรกจะเป็นแบบนี้ครับแล้วก็ตี เส้นเป็นปลาตะเพียน แล้วก็ดึงตัวเด่นออกมาครับ ก็จะได้80แล้วก็13แล้วก็68 6ตัวตรงนี้ก็จะได้80 13แล้วก็68งวดที่ผ่านมานั้น ตรงนี้ก็มาแค่6ก็ออก60นี่ครับ8กับ6ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็มา0อยู่ตัวหนึ่ง6ก็มาตรงนี้ก็เข้าไปชุดนี้ครับ ชุดนี้เข้าไปที่60ฝั่งนี้6006แต่เลขที่ชนกันก็คือเลข2หลักหน่วยก็จะมี195ฉะนั้นผมก็เลยจับไป21ก็เข้าไป21 วันนี้ก็ตรงกลางนี่ก็ยังเป็นเลข1กับ3เหมือนเดิมครับ ตรงกลางแบบนี้ เราก็จะ ตีเส้นไว้ให้ก็คือ1กับ3แต่งวดที่ผ่านมานะเขาเข้า6มาหลัก10ครับเลข6แล้วก็ตรงนี้มี1ก็วิ่ง2กับ3ก็ เข้าไป2 1งวดนี้ก็เลขวิ่งก็จะเป็น เลข7กับ8ครับ เราก็เอา7มาตั้งตรงนี้อีกทีหนึ่ง7แล้วก็8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8ฝั่งนี้จะเดิน ตัวเลขแบบนี้ครับ สลับกันไปมา ฉะนั้นงวดนี้ก็จะวิ่งตรงนี้ครับ เลข7กับเลข8 2ตัวนี้ วิ่ง7กับ8ครับงวดนี้ งวดที่ผ่านมาตรงนี้เข้านะครับ60ตัวกลางนี้เข้าไป0660งวดนี้ได้5กับ1ตรงนี้มี1ฉะนั้นหลักหน่วย ที่จะมาคู่กับ7กับ8ก็จะมี6402นี่ครับ เลขตัวนี้6402มี6มี4มี0แล้วก็ มี2เรามาดูสูตร2อีกสูตรหนึ่งครับ สูตร2สูตร2วันนี้เลข ชนกันที่เลขอะไรครับ เพราะว่าสูตร2ผมก็คำนวณไว้เสร็จเรียบร้อย เพื่อเป็นการง่ายต่อการคำนวณครับ ก็จะมี2068มีเลข3ตัวครับ ชนกันที่206มี6มี0มี2ที่ชนกันครับ นี่ครับสูตร2งวดที่แล้วชนกันที่1 7 9ก็มา2 1งวดนี้ก็ชนที่206ชนกันตรงนี้ครับ206ฉะนั้นหลักหน่วยล่างงวดนี้ จะมี2มี0มี6เราก็จะมาจับตรงนี้ครับ เป็นชุด2ตัว ก็จะเริ่มจาก76 70 72 ถ้า8มา ก็จะเป็น86 80แล้วก็82นี่ครับสำหรับชุด2ตัวล่างงวดนี้ งวดนี้ผมจะ ลงไม่เยอะครับ เอาแค่6ชุดแค่นี้ก็พอถ้าเข้ามาเขาก็จะมาอยู่ อย่างงวดที่ผ่านมาตรงนี้ถ้าเราจับ2กับ3มันก็จะมี3 1 3 9 3 7ถ้า2มาก็จะเป็น2 1 2 9 2 7แต่งวดนี้ผมจับไป2 4กับ2 1 2 9มันจะมีเลขอยู่6ชุด เอาแค่6ชุดนี้ก็พอครับถ้ามันมามันก็จะมา ตรงๆคู่หนึ่ง เราไม่ต้องไปเล่นเยอะ ถ้าสูตรนี้เข้ามาล่าง เขาก็จะมาแบบนี้ แต่ตรงนี้มี1กับ3ก็ท่านอาจจะเอา51ตรงนี้ไปสักคู่หนึ่งก็ได้ครับสำหรับ ชุดบนเพราะงวดที่ผ่านมาเขาออก60แบบนี้0660นี่ครับ งวดนี้เพิ่ม5115แล้วกันเอา5115อีกชุดหนึ่งครับ กันไว้51แล้วก็15 8ชุดพอครับแค่นี้พอ งวดประจำวันที่7/3/68ครับ สำหรับชุดนี้ ก็ เอาไปเป็นแนวทางครับสำหรับสูตรนี้ ถ้าเข้ามาอีกงวดหนึ่ง ก็ต้องให้เห็นอยู่แล้วครับ2ตัวล่างจะมีอยู่ชุดหนึ่งแน่นอนครับ ถ้าสูตรนี้เข้าอีก เป็นล่างอย่างเดียวครับ ให้เล่นล่างเลยครับ แต่ถ้าจะเล่นล่างกันบนก็ แล้วแต่ท่าน คลิปนี้ก็จะ นำ2สูตรนี้ครับมาคำนวณให้ ท่านได้รับชมกันเสร็จเรียบร้อยครับก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชม ก็ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆกันอีกงวดนึงครับสำหรับงวดประจำวันศุกร์ และนี่คือสูตร100มาลัยได้เลขแบบนี้ เลข6ตัวตรงนี้มี790346 790346ก็จะมี7670นี่ครับ ก็จะมี7670ที่อยู่ตรงนี้ ถ้ามาล่างก็คือในนี้ก็จะมีอยู่คู่หนึ่งก็จะมี7670นี่ครับ มีแน่ๆครับ7670ถ้าตรงนี้มา2ตรงล่างเลข6ตัว ตรงนี้มี630เพราะงวดที่ผ่านมา ตรงนี้เข้าไป60เลข3ตัวตรงนี้ ตรงนี้ก็มา39อันนี้ก็มา04ตรงนี้มา60งวดนี้ก็ได้เลขตัวเดิมก็คือ630เหมือนเดิมครับ แต่จับชุดออกมาแล้วได้แบบนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ